พี่หมูครับ พี่หมูครับ สอนกอแตกหน่อยครับ พี่หมูครับ พี่หมูครับ สอนบูทล้มหน่อยครับ พี่หมูครับ พี่หมูครับ สอนผมเล่นไม้โหดๆแบบพี่หน่อยครับ
<coughs> น้องกล้วยครับ น้องกล้วยจะไปเสียเวลาฝึกวิชากระจอกกระจอกแบบนี้ไปทำไมล่ะครับ มันเสียเวลาครับน้องกล้วยมามาเดี๋ยวพี่แนะนำครับ และนี่คือร้าน Dearquiz Store Shop ร้านขายโปร FiveM อันดับหนึ่งไม้ขีร้อยหมัดล้ำหมัดระเบิดและอีกมากมายพูดไปแม่งก็ไม่หมด และไม่ใช่มีแค่โปรนะครับ มีตัวปลดแบนเจโดแบน global หรือเซิร์ฟ FiveM ต่างๆ ก็ปลดได้หมดเลยนะครับน้องกล้วย
โอ้โห พี่ชายหมูแม่งโคตรสุดยอดเลยพี่มันโหลดได้ที่ไหนเหรอครับพี่
อ๋อลิงก์โหลดอะอยู่ใต้โปรไฟล์ครับน้องชาย โอเคงั้นเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ยอยากเข้าแก๊งว่ะเออเออเหรอครับ อยากเข้าแก๊งมันต้องทำไงครับ
แก๊งแก๊งไหนครับแก๊งผมเหรอ
ใช่ ผมเห็นหลายวันแล้ว
สล็อตเต็มอยู่ครับตอนนี้
สล็อตเต็มเหรอครับอยากเข้าทำไงครับไปตื้อเว้ยฮัลโหลครับผมอุ้ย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 ตัวบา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 ฮัลโหลครับ ใครรับไหมครับ มีใครรับไหมครับ
นะครับเฮีย
อ๋อนี่มันโป๊กเกอร์เหรอ
เล่นป๊อกเกอร์ครับไม่ใช่บาร์ครับ
อ๋อแล้วเสือกเลยครับ
อ้าว
ว้าวเฮ้ย
เฮียเช็คก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ผมคุยกับน้องไอ้ไอ้ตัวไอ้ดำอ่ะเออโทษครับถ้าเข้าหูหมาลูกหูควายครับ
โอ้ย
เฮ้ยพี่ชายต้องเอาหรือเปล่าพี่ต้องเอา
แล้ว
อยากชื่อแกงเฮียอะไรอะครับ
มาเลยก็ไปเจอตีนครับคานครับ
อะไรนะ
คุยกับน้องครับ
ผมก็คุยกับคุณน้องครับ หัวส้มครับ หัวขี้ครับ มีอะไรป่ะครับ
อะไรผมไม่ได้พูดอะไรนะ
ไม่ต้องสำคัญตัวครับ ไม่ได้คุยกับคุณครับ ผมคุยกับไอ้ดำครับ
คุยกับน้องครับ อย่าเสลอนะ
อะไรครับคุยกับดำครับ
เอาครับอย่างนี้ต้องตีครับอย่างนี้ต้องตี
ไม่เอาผมไม่สู้คนครับ ไม่อยากทำร้ายควายเว้ยพวกสัตว์เดรัจฉานอะ
เสลอไอ้เหี้ย
ไม่ได้คุยกับคุณครับ ขอแดกเงินควายหน่อยเว้ย
โอ้โหโอ้โห
เออผมว่ามีคนติดภูเขาชัวร์
จริงๆกันเลยเฮีย
เอาเลยไหมล่ะเฮียอยากได้กี่แสน เอางี้ เอางี้เฮียผมพูดจริงๆเลยเฮียเฮียเฮียอยากเสียกี่แสน
โอ้โหผมมีอยู่สองแสนเองนะครับ
โอ้โหงั้นผมขอหมดเลยได้ไหมล่ะ
เอาเอาอินเลยไหมล่ะตาแรกวัดไปเลย
เออเอาไหมล่ะไม่ดูไพ่เอาปะ
ได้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 
ไม่อยากไม่อยากจะกินเงินคนแก่หรอกนะเว้ยแต่คนแก่แม่งห้าวเว้ย
หนวดยาวจัดเลยอะ
กี่เท่าไร
อะไรครับ
รูปเขาทีได้ปะขอรูปเขาทีได้ปะ
มารูปมามามารูปมามารูปนี่
ตอนนี้เขาเล่นเอาเอาอินนะครับผม
ไม่ดูไพ่นะ
เออกูไม่ดูหรอก
ลุงเขาก็เปรี้ยวหน่อยครับคนเนี้ย
นิสัยเหรอครับ
ตัวกินครับ
ปากดีนะครับลองปากแตกนะ
เอาอินนะเอาอินนะ
ไม่เอางี้ไม่ต้องเอาเงินเอางี้หรอกล้น หิวตีนสูตรเขียวไวสัตว์
ไว้ตีเลยตีเลย
หิวตีนสูตรเขียวเว้ยกูสูตรฟ้า เอองุนหงิดเว้ยหิวตีนแก๊งเขียวว่ะเออหิวตีนแก๊งเขียวเว้ยไอ้เหี้ยหิวตีนไวสัตว์
มาเดี๋ยวคุย
เออมึงก็เปิดดิไอ้เหี้ยมึงกล้ามึงเปิดมึงก็เปิดดิกูไม่แทง
กูก็ไม่แทงเป็นเหี้ย
กูก็ไปแล้วครับเออ
ไปเดี๋ยวควาย
ขอทีก่อนไปเว้ย
เฮ้ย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 ดูเลือดจัดเลยโอ้ยอย่างเลือดอ่ะอย่าง
เออโอ้ยโอ้ยน้องไอ้น้องไอ้น้องกระถินด้วยกระถิน ไปไปไปเว้ยไปเว้ยโอ้โห ไปไปไปเว้ย อุ้ย อุ้ย ชิบหายละ อืม มันน่าเสียใจมากๆเลยนะครับจริงๆผมก็รักเมืองนี้เข้าให้แล้วนะครับ ผู้คนก็น่ารัก เด็กๆยิ้มแย้มแจ่มใส และความสงบสุขของบ้านเมือง มันคงเป็นแค่ฝันไปสินะครับ ผมไม่อยากจะทำจริงๆเลยนะครับ
พี่หมูครับอย่าฝันกลางวันพี่เต็มระบบไปเลยครับ
ห้าวเหรอไอ้เหี้ยมึงห้าวเหรอ Dearquiz Store ไอ้เหี้ยเขานั้นแหละรู้มือ <laughs> ฮะมึงอีกคนนะมึงจะเอากูอีกคนไหมมึงจะเอากูอีกคนไหมไอ้สัตว์ฮะฮะแก๊งพวกมึงอ่ะ อืม อืมเออโอเคกูไม่ทำมึงขอโทษเดี๋ยวมึงขอโทษกูมึงขอโทษกูมึงขอโทษกูเจ้าขอโทษกูไหมเจ้าขอโทษกูไหม
กูแค้น
ไม่ต้องสองนาทีหรอก หืมมึงไม่ต้องสองหรอกมึงไม่ต้องสองหรอกมึงไม่ต้องสองหรอกมึงเอาไปเลยเอาไปเลยมึงไม่ต้องสองหรอกมึงไม่ต้องสองหรอก หืมไหมแล้วมึงจะพระเอกเหรอมึงพระเอกเหรอไอ้สูทดำหืม หืม ฮะ มึงอยากเอากับกูเนี่ยแล้วมึงอยากเอากูเนี่ยไอ้สูทดำพระเอกเหรอมึงพระเอกหนังเหรอมึงช่องไหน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  ฮะมึงช่องไหนฮะมึงช่องไหนมึงช่องไหนฮะ ฮะ ฮะ ได้มึงอยากได้เงินเหรอมึงอยากได้เงินเหรอไปโต๊ะบาร์ดิมึงจะมาขอเงินโป้ไหมวะฮะ ฮะ Dearquiz Store Shop เว้ย อ้าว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  boxing เหรอมึง boxing เหรอกูบ็อกเซอร์เว้ย เอออย่าให้เขาได้ต่อยเหรอฮะ หืมหืมหืม คุยอะไรสัตว์หืมหืมคุยอะไรมึงมาโทรที่อะไรตรงนี้มันโทรไม่ได้มึงรู้ปะเนี่ย
เออแล้วจากนั้นเฮียก็โดนแบนนะครับไม่รู้ทำไมเฮียถึงโดนแบนเฮียก็ไม่ได้เริ่มก่อนหรือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโดนแบนเฉยนะครับแต่ที่เฮียได้แต่งตัวในวันคริสต์มาสเนี่ยเพราะวันที่ยี่สิบห้านะครับเป็นวันยี่สิบอุ้ยวันคริสต์อุ้ยวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยววันคริสต์มาสอย่าลืมนะครับแต่งตัวแนวคริสต์มาสด้วยนะครับชาว FiveM นะครับโอเคไหมเด็กๆน้องๆหนูๆไปลุยกันต่อ
เหรอครับชนทำไมอ่ะ
เอออะไรครับ
ชนทำไมอ่ะ
ชนอะไรครับ
ผมอ่ะไม่เห็นเหรอรถผมอ่ะ
อ้าวตรงไหนเหรอครับตรงตรงตรงไหนเหรอครับรถรถข้างไหนครับเฮ้ยเอาเอา เอาชนอะไรครับผมไม่ได้ชนนะครับสภาไหมไปสภาไหมงั้นอ่ะ
เอาไหมล่ะเอาล่ะถ้ามี overlay เอาใบแดงไหม
มาดิมาดิ เอาไปดิเอาปะเอาปะ
เอาไหม
เออไอ้เหี้ยกูไม่เห็นรถเลยคันไหนไหนคันไหน
ถ่ายรูปให้ดู
ไหนคันไหน
ถ่ายรูปลงทวิตดูมึงโดนนะ
อ่า
ผมมึงจริงนะ
อ่าคันไหน
มึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นปะมึงเห็นปะ
แบบนึงลูกไม่โหลดลูกมันไม่โหลดเว้ย
กูถามมึงเห็นปะ
กูไม่เห็นเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูไหมกูไม่เห็นเว้ยเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูไหมมันไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูมึงอยู่นิ่งเออถ้ากูเห็นกูก็ขอโทษแล้วดิเดี๋ยวมาดูอ่ะ
คนลงมาจากรถอะไอ้เหี้ย
เอาก็กูไม่เห็นน่ะ
กูเห็นมึงขี่มันชนกูเลยอ่ะ
ก็กูไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูอ่ะเดี๋ยวกูถ่ายลงทวิตให้ดูอ่ะ
มึงชนคนนี่นะมึงไม่เห็นเหี้ยอะไรมึงชนคนอ่ะ
อ่ะถ้าชนคนกูขอโทษอ่ะแต่กูไม่ได้ชนคนไง
อ่ะแล้วเมื่อกี้กูล้มอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นอ่ะกูล้มเมื่อกี้
เนี่ยกูเห็นอะกูเห็นแบบเนี้ย
มึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้กูล้มอ่ะ
กูไม่เห็น
เหี้ยแล้วกูก็ถามว่าชนทำไมอ่ะ
มึงเห็นปะชนควายไอ้เหี้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยแล้วไปแล้วเว้ยแม่งโง่ว่ะ
เหี้ยขยะไอ้สัตว์
มึงกับกูไหมล่ะมึงกับกูไหมล่ะโง่เว้ยโง่เว้ยเหี้ยโง่เว้ยโง่เว้ย
โปขยะไอ้เหี้ย
โง่เว้ย โปเหี้ยอะไรควายโปเหี้ยอะไรโปเหี้ยอะไรโปเหี้ยอะไรฮะโปเหี้ยอะไร
ขยะสัตว์อ่ะ
Dearquiz Store Shop มึงรู้จักป้าเหี้ยสาบ Dearquiz Store Shop อะมึงรู้ป่ะเหี้ยควายโปดีเว้ยโง่โหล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 ผมมาตามหาเพื่อนครับชื่อเดควิดอะครับผมมาตามหาเพื่อนชื่อเดควิดครับโหลครับผมมาตามหาเพื่อนชื่อเดควิดครับเดควิดครับโปรดีๆครับที่คนก็รู้จักครับไอ้เหี้ยโปรเดควิดครับไอ้ควายเหี้ยแม่งคนรุ่นใหม่เขาเล่นแต่โปรกันเว้ยเขาไม่เล่นแบบพวกไอ้เหี้ยฝีมือแม่งแม่งแม่งเสียเวลาเว้ยเล่นฝีมือมันเสียเวลาเว้ยเหี้ยเดควิดเท่านั้นครับไอ้ควายฮะฮะหืมเหี้ยกูมาตามหาเพื่อนครับเดควิดครับตามหาเพื่อนครับชื่อเดควิดครับตามหาเพื่อนชื่อเดควิดครับตามหาเพื่อนชื่อเดควิดหาไอ้แก่หัวงอกนะมึงอยากรวยนะมึงอยากรวยแน่มึงอยากรวยแน่นะโดยทางลัดแต่มึงไม่ฟาร์มไม่ฟาร์มมึงไม่ฟาร์มวะมึงไม่ฟาร์มวะมึงไม่ฟาร์มวะ Dearquiz Store Shop มึงรู้จักปะถ้ามึงอยากรวยมึงก็ไป Dearquiz Store Shop คำเดียวรู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยนี่
โง่ไงมึงโง่ไงมึงโง่ไงหามึงโง่ไงควายฮ่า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 แอดมินเหรอไอ้สัตว์ฮะฮะกูอยากโดนแบนอ่ะอยากโดน global เว้ย Dearquiz Store Shop ปลดแบน global ได้นะครับ Dearquiz Store Shop ปลดแบน global ได้นะครับไอ้เหี้ยเผื่อใครอยากโดนแบน global นะครับอุ้ยโอ้โหโอเคครับวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียหมูด้วยนะฝากร้านหน่อยนะครับ Dearquiz Store Shop นะครับไม่มีไม่มีแบบพวกโทจงโทจันนะโอเคป้าเด็กๆน้องหนูอ่า description โอเคป้า description เข้าไปดูได้คำอธิบายอ่ะอ่าฝากด้วยนะน้องชายไว้เจอกันครับ